จำน้ำซื่อๆก็แซ่บไม่เปลือก
อืม ไก่ ปีกไก่ก็แซ่บ
อืม ทำไมทอดไก่อร่อยอ่ะ
ปรุงเองแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงไก่ทอดฝีมือหมูอ้วน
ปีกไก่ หมูก็อร่อยมาก ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
พี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ส้มตำบักหุ่งเหิมกับตำบักหุ่งเหิมได้มาหน่วยเดียวอีหลีพี่น้องมันเลือกได้แค่นี้อย่างเดียว ได้แค่ลูกเดียว มีกันไก่ทอดน้ำปลานะครับหมูฝีมือหมูอ้วนผักกะสิมีสะระแหน่กับสลัดคอสเดี๋ยวพี่น้องมาใส่ๆน้ำกันใส่บักถั่วน้ำเด้อนี่
ข้าวสวย
อันข่อยหนึ่งข้าวเหนียวในลูกข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวพี่น้อง
อาจ้าแซ่บๆน้ำกัน
บ่มีอันหวดกับหม้อหนึ่งหรอกแต่ว่า
ชิมกัน
อะแดปหาอะแดปเอา ลูกข้าวเหนียวก็ต้องกินข้าวเหนียวแหละพี่น้อง
อืม
มันจะสิแซ่บกับส้มตำโว้ยอันเบื่ออันไหนดีจังเลย ข้าวติดมือเนี่ย เผ็ดนะเธอ
บะแมนดูข้าวเหนียว เขาเรียกว่าลูกข้าวเหนียวไม่แพ้
ทำไงต้อง
อืม เผ็ดอีเลย ถึงถึงถึงจะเหลืองมาหน่อยแต่ก็อร่อยนะ
ครับ จำน้ำซื่อๆก็แซ่บไม่เปลือก
อืม เผ็ดไก่ อืม
เป็นไง
แซ่บ
มันมาทามือกัน
ปีกไก่ก็แซ่บ
อืม ทำไมทอดไก่อร่อยอ่ะ
ปรุงเองแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงไก่ทอดฝีมือหมูอ้วน
ปีกไก่ หมูก็อร่อยมาก เข้ากันแห้งไหมเนาะ กับส้มตำ ตำบักหุ่งเหิมที่เราแซ่บครับ <coughs>
อืม
อืม
ที่กรอบ
จะอึกเนี่ย
อืม ก็ได้ไปกิน ตามชายหาดก็คงจะแซ่บนะ
อืม
นั่งชายหาดนะ
แซ่บ
แซ่บจริงนั่นแหละ
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อแซ่บแซ่บมือเจ้า
อืม พอใกล้เข้ากัน
เข้ากันมาก
เผ็ด เผ็ดอร่อย
ใส่พริก <coughs> พริกจินดาไทยบ้านเรา พริกไทยนะพริกประเทศไทยเฮาเนี่ย ซื้อมาสองแผงแหละ นะครับ ปีกไก่นัวมากเลย
มันจะออกเค็มก็ไม่เค็มนะ
นัว
อืม จริงๆฉันจะชุบแป้งนั่นแหละ แต่ฉันลืมแป้ง ตั้งใจจะไปซื้อแป้งมาทอดทอดไก่กินนะวันเนี้ย จริงแล้ว
ลืมซ้ำ
อืม มันเดินวนไปวนมาน่ะจะเอาอะไรนะจะเอาอะไรนะอยู่
น้ำมันทามือกัน ตอนนี้ติดมือ ไก่แซ่บแบบ ส้มตำกับแซ่บแบบ ตำบักหุ่งเหิ่มก่อน ใกล้จะสุกแล้วนะเธอ
ก็เหมือนกับว่าเขาเก็บมะละกอสุกมาขายไง
อืม ก็เลยเลือกเอาดิบที่สุดแล้ว
แต่แต่เมื่อก่อนที่มีที่ว่าดิบเพราะว่าเหมือนต้นมันล้มแล้วเขาเอามาทั้งต้นเลยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้หน่อยก็ไม่นะ ตัก และ
แซ่บเนาะ โอ้อะไรจะบอิ่มเลยนี่ นี่เป็นตัวหลังไหม
นี่จะมาพริกใช่ไหม
ซื้อมาสองแพ็คก็จ่ายหมดสองแพ็คไหม
แล้วเหนียวไหม
นั่นเอง
ลองเกลียดมือฉันหรอ อืม ขาขับกินแบบ โอ้ย ต้องเผ็ดแซ่บ ข้าวก็พอด
อืมข้าวเหนียวอร่อยยัง
ข้าวเหนียวนิ่มนะ
อืม อร่อย
อร่อยไหม
เหมือนอยู่บ้านเลย
ที่หอยบ้านบ้าง
อร่อยดู
หาที่ถึงบ้านได้นะกินกับข้าวแบบนี้ ข้าวเหนียวไก่ทอดส้มตำ
อืม เดี๋ยวลาก่อน เดี๋ยวลาก่อน กินหลายไอเขาเดี๋ยวซื้อมาจ้ะอ้วนก็อ้วนเดี๋ยวที่แตกเยอะอีก
ก็มันกินข้าวได้ก็รับ
ได้นอนหลับ งานไม่มีที่จะหลับทั้งวัน
อุ่นตาตัด งั้นพี่น้อง
เผ็ด
ที่เหลือสิไปกินรอบบ่าย <laughs> อันนี้เป็นข่าวเศร้าของหมูของหมูหอยเด้อรอบบ่ายก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกการตั้งใจทุกใดทุกใจเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านกับน้องบ้วนไปแล้วครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า